ครับ nissan almera V TURBO นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่คันนี้เข้ามาแก้กับเรานะครับ แก้ปัญหาก็คือว่า พี่เขานะครับ มีหลานตัวน้อยๆนะครับ แล้วก็ บางครั้งแกลืมล็อกรถครับ ระบบรถมีระบบ central lock อยู่แล้ว สามารถกดล็อกได้นะครับ แต่บางครั้งแกลืมล็อกรถ ซึ่งแกเป็นห่วงหลานว่าเกิดแกลืมล็อกรถขับไปแล้วหลานอาจจะเปิดประตูหล่นลงไปนะบางท่านก็ถามว่ามันสามารถ safety ที่ตัวประตูรถได้ ใช่ครับมัน safety ได้ แต่จะเกิดปัญหาก็คือว่า มีผู้สูงอายุครับ นั่งกับรถคันนี้ไปด้วย บางครั้ง เกิดความหงุดหงิดใจครับ ไม่สามารถเปิดประตูด้วยตัวเองจากภายในได้นะครับดังนั้นแกก็เลยมาแก้ไขปัญหาโดยการที่ใส่ชุดกล่องเพื่อการเหยียบเบรกและล็อกนะครับ แล้วก็พอถึงสถานที่ที่เราจอดรถเนี่ย มันสามารถปลดล็อกให้เราเองได้เวลาเราดับเครื่องนะครับ เอาไปดูข้างในกันครับ พอเราเข้ามาในรถนะครับ ประตูทุกบานปิดสนิทครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ รถ จะทำการสั่งกล่องนะครับ โดยการเหยียบเบรกเพื่อให้ระบบ ล็อกทั้งคันทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ครบ สามสิบ วิแล้วเดี๋ยวเหยียบเบรกให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกนะ อ่าล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอล็อกเราก็ขับไปนะครับ safety หลานที่อยู่ข้างหลังได้นะครับ กรณีเราอาจจะลืมล็อกรถได้ ขับไปเรื่อยๆ ไปถึงสถานที่ที่เราต้องการจะจอดหยุดพักอะไรก็แล้วแต่ครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ อ่าประตูก็จะปลดล็อกให้ทั้งหมด สี่ บานเลยนะครับสนใจติดตั้งกล่องแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่ทางร้านเอกซาวด์หาดใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ